อืม ก็ขออีกสักคลิปหนึ่งนะ ก็จบคลิปแล้วล่ะนะ ถ้าวันนี้อะ โอกาสอะที่เราเจออะ ในโลกบนโลกออนไลน์เนี่ย ถ้าเราเจอคนที่แบบ เขาจริงใจ นะ เขาอยากจะช่วยเราอะ เราจงเอาความรู้นั้นอะ ไปทำประโยชน์ ไปสร้างตัวตน เหมือนครูเนี่ย ครูมาให้มาแบ่งปันด้วยความจริงใจเนี่ย ครูทำคลิปอยู่ทุกวันนี้ครูพูดจนเจ็บคอก็มี นะคะ ครูอยากช่วยให้คนที่มาติดตามเนี่ย ได้ ตัดสินใจค่ะ กล้าคิดกล้าทำ ทำอะไรสักอย่างเพื่อครอบครัว ถึงแม้เราทำคลิปอาจจะยังไม่มีคน มาซื้อสินค้าเรานะ แต่เชื่อเถอะว่า ความขยันมุ่งมั่นตั้งใจของเราอ่ะ มันต้องมีคนที่รักเราอย่างแน่นอน ต้องมีคนที่อยากจะส่งเสริมเราให้ชีวิตเราดีแน่นอน แต่สำหรับครูแล้วครูเชื่อว่าจักรวาลน่ะ รักครู สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักครู ท่านจะไม่ดึงให้ครูไปตกต่ำอย่างแน่นอน ท่านจะดึงครูขึ้นมา เพื่อให้ครูมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนะ ทุกคนก็เหมือนกัน ทุกคนต้องเชื่อแบบนี้ว่าจักรวาลรักเราค่ะนะ พระเจ้ารักเรา แล้วเราตัวเราที่มีพระเจ้าอยู่ในคุ้มครองเราเนี่ย เรารักตัวเองหรือยังนะ ครูบาอาจารย์จะชอบพูดแบบนี้ให้ครูได้สติ เตือนหัวใจครูว่ารักตัวเองหรือยัง จนวันนี้ครูก็กินทั้งคอลลาเจนทั้งไฟเบอร์ กับการใช้สบู่ล้างหน้า แล้วครูก็เริ่มตั้งเป้าว่า หนึ่งถึง สามเดือนเนี้ยไม่อยากช้าเลยอ่ะ ยี่สิบเอ็ดวันเนี้ย นะ อันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่สิบหกหวยออก ใครถูกหวยก็ยินดีด้วยนะ ดีใจด้วยนะ อ่า ใครไม่ถูกก็ให้โปรแกรมจิตแบบนี้ว่า เงินมันจะมาจากช่องทางที่ไม่คาดฝันน่ะ เออ อธิษฐานเลยขอสิบสองล้าน ครูเคยอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ นะ ขอตั้งแต่หลักล้าน ขอตั้งแต่สองล้าน ขอร้อยล้าน ตอนนี้ก็ขอร้อยล้านค่ะ ขอมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเป็นร้อยล้านเลยค่ะ นะ อธิษฐานขอพรไว้ค่ะ แล้วตั้งเป้าไว้ค่ะ แล้วก็จงเชื่อนะว่าคำอธิษฐานที่เราขอพรขอเงินท่านไว้นั่นน่ะ แล้วก็ขอให้เจอครูบาอาจารย์ค่ะ ที่เขาจะทำให้เรามีเงินร้อยล้าน มีเงินเก็บร้อยล้านนั้นจริงค่ะ นะคะ คุณรู้ไหมว่าอะไรที่มันมีค่าที่สุดคือตัวเรา คือความรู้ค่ะ มนุษย์คนเราส่วนมากเนี่ยนะ ขยันมาเยอะแยะมากมายนะ ตามหาอยากประสบความสำเร็จ เหมือนครูก็เป็นคนนั้นค่ะ ครูอยากประสบความสำเร็จง่ายๆ สบายๆ ไวๆ ครูก็เจอเขาแล้วแต่ครู แค่หนีจากเขามาแค่นั้นเองค่ะ เราก็ควรจะกระโดดเข้าหาโอกาสค่ะนะ โอกาสมันไม่วิ่งหาเราหรอกค่ะเพื่อนๆ เราต้องวิ่งเข้าหาโอกาสเพื่อจะให้เราประสบความ